สวัสดีค่ะ วิกกี้อีสานพาแซ่บพาม่วนจ้า มื้อนี้วิกกี้สิพามากินนั่นข้าวปุ้นนำกันเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิมีสิให้เบิ่งในหม้อเด้อจ้า พริกเต็มหม้อนะคะ น้ำยาขนมจีนตีนไก่จ้ะ น้ำยาป่าส้นตีนค่ะ ส้นตีนแซ่บๆใส่พริกหยวกเกาหลีนะคะ เดี๋ยวข้อยสิตักใส่จานก่อนเด้อพี่น้อง เฮ็ดไว้ตอนนั้นหว่างแลงจ้ะ ตักใส่จานนะคะ กำลังพร้อมเสิร์ฟ ตีนไก่ ยั่วๆนะคะ มากินนำกันเด้อค่ะ ใส่บักพริกหลายๆ พริกนี้ไม่เผ็ดนะคะ เป็นพริกเหมือนพริกหยวกบ้านเรา คือจั่งพริกหยวกบ้านเรานี่ล่ะจ้ะ ว้าย เด้อ ให้เบิ่งคัก โอ้ โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ ว้าว เต็มจานเลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดข้อยสิกินเหลือคะนี่ ทำยังไงจะกินเหลือ พู้ อาญะอยู่ค่ะนี่ เวอร์ ใส่พริกนี่นะจ๊ะ แซ่บแซ่บ กินทีละเป็นจานใหญ่ๆ มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคน ใส่ตีนไก่ ใส่พริกหลายๆเฮ็ดเผ็ดเผ็ด แซ่บคือหยังนี่ อยากนำข้อยบ่หมู่เจ้า มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ ส้นตีนนะคะ เฮ้ย แซ่บอีสานบ้านนา พริกหยวกเกาหลี ปานลูกโดดบ้านเราจ้ะ กินได้ทั้งขวดเลย เอาใส่หลายๆ แซ่บคักแซ่บแน่ ไปเอาบักสะตอมาเมื่อกี้นี่ สะตอกับถั่วงอกนะคะ กินนำกันแซ่บๆ เอาพริกอันนี้นึ่งกินก็แซ่บแล้วจ้ะ พริกเกาหลีบ่เผ็ด นึ่งกินกับป่นเนาะ แซ่บอีหลี มักคัก ใส่ถั่วงอกนำ กินกับสะตอนำเด้อจ้ะ สุดยอด บ่ต้องห่วงเรื่องกิน ข้าวผัดก็แซ่บจ้ะ ผัดใส่กุ้งเนาะ สะตอผัดพริกแกง น้ำยาป่าเฮ็ดบ่ยากเด้อจ้ะ ตำพริกแกง อั่น ตีนไก่ก็ต้มเปื่อยเปื่อย คันบ่มีไก่เนื้อไก่ก็เอา อั่น ปลาทูน่ากระป๋องก็ได้จ้ะ ใส่จักสองกระป๋องใส่ตีน แซ่บอีหลีเด้อ เฮ็ดเผ็ดเผ็ดจักหน่อย ใส่กระชายหอมแดงตำพริก เอาลงในหม้อนะจ้ะ หลังจากนั้นปรุงเครื่อง แล้วก็ใส่บักพริกนี่ พริกเกาหลีนี่ โหย เป็นคือจั่งลูกโดดบ้านเราจ้ะ สะตอ สะตออยู่เกาหลีก็บ่อึด ซื้อเอาอยู่ร้านไทยจ้ะ อืม อืม แซ่บหลาย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม ถั่วงอก กินหนังน้ำเนี่ย ช่องเต็งค่ะ ยั่วๆนะคะ ต้มไปเปื่อย จานให้ใหญ่ใหญ่ให้พี่น้อง ให้ได้สิกินเบิด เฮ็ดจั่งใดสิกินเหลือ บ่แม่นจั่งใดสิกินเบิด ใส่เข้าไปถุงหนึ่งจ้ะ บ่เผ็ด แซ่บ มันดี อืม กินลงไป ใส่หอกขวน บ่ต้องเด็ดออกนะจ้ะ เอาไปนึ่งกินกับป่นก็แซ่บ อืม พริกเกาหลี ป่นปลาหมอ กินเป็นตาย้านคักเนาะ แซ่บนำกันนะจ้า พู้นน่ะ ใส่สะตอนะคะ ถั่วงอก บักพริก กินฮอดขวนจ้ะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องบ้านเราก็มีนะ บักพริกแบบ เอาใส่หลายหลายใส่เต็มหม้อโลด เป็นลูกโดด อืม คิดพ้อไปนั่งกินอยู่เมืองไทย จานละยี่สิบบาท ได้บังติ้วหนึ่งนี่ล่ะเขาเจ้ายี้ๆออกเนาะ น้ำยาราดจักหน่อย ผักหลายๆ โอ้ แซ่บ นี่จ้ะ ยั่วๆ อืม My God ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ้า ถ้าเบิ่งวิกกี้กินเป็นตาแซ่บเนาะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเลยจ้ะ อืม ใส่พริกหัวหน้าได้หลาย กินกับสะตอแซ่บแซ่บ อืม ถ้าชอบก็ฝากติดตามนำนะจ้า บ่ชอบก็บ่เป็นหยัง ก็เบิ่งผ่านซื่อๆก็ได้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ้าเด้อ มื้อนี้สิขอจัดการอาหารจานนี้ให้เบิดก่อนบัดนี้ แล้วสิฟ้าวไปเฮ็ดงานจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ